โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ วันนี้ช่องทีเด็ดสล็อตนะคะ ก็มากับเกมน่ารักน่ารักของค่าย PG นะคะ Plushie Frenzy นะอ่าข้างใครตุ๊กตาขนฟูนะ หรือว่าเกมคีบตุ๊กตานะคะ ทุกคนอ่าก็จะมีเหล่าตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะอ่ะโอเค แต่ก่อนที่จะไปเล่นนะคะก็ต้องขอเตือนนะคะว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ โอเคปะเกมก็นี่นะ ตุ๊กตาสิงโตนี่จะแพงสุดนะทุกคน อ่ะ เราจะมี scatter เข้าสามตัวนะ โอเค วันนี้เราพกเงินทุนมาอยู่แค่ห้าร้อยบาทนะคะทุกคน ห้าร้อยนะ อ่ะ เห็นไหมคะทุกคน โอเคปะ ห้าสิบที เราเริ่มหมุนที่เก้าบาทนะ อ่ะ เทอร์โบไปห้าสิบครั้ง เกมนี้ไม่เคยเล่นนะทุกคน มาลองดูนะ อ่า วายมา เออ สามสิบเก้าบาทนะทุกคน scatter <laughs> เขาก็จะพูดว่า scatter scatter นะคะ ไอตัวนี้นะ น่ารักตะมูตะมิ อ่า scatter <laughs> อ่า scatter ในหนู ลองเปลี่ยนแนวบ้างนะทุกคน มาเล่นเกมสดใสน่ารักกันบ้างนะ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะ เออ เออ อ๋อ เพนกวิน ยี่สิบสี่บาท กระเบ็ดเก้าบาท เออ วายมา มันจะมีการสุ่มคีบในตู้นะ แล้วก็หย่อนลงมานะทุกคน ก็จะคล้ายๆวายนะ แล้วก็ future scatter นะ สำหรับเกมนี้ อืม ตอนนี้เปลี่ยนมาหมุนมือแล้วนะทุกคน ยังไม่ได้กำไรอะไรนะคะทุกคน <laughs> เกมนี้เป็นเกมของค่าย PG นะคะทุกคน ไล่เบสไป อ่ะ ตอนนี้ปรับเบสมาที่ ยี่สิบเจ็ด บาทแล้วนะคะทุกคน เกมนี้เขาจะ อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เบสเขาจะต่างจากเกมอื่นนิดนึงเนาะ จะ สามสิบ ก็ไม่ สามสิบ ก็จะมี ยี่สิบเจ็ด อะไรประมาณนี้นะ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่นี่คือการสุ่มนะ นะ ได้สิงโตทุกคน เอาสิ มา เอาสิ บวกบวกบวกไป ห้าสิบหก ไอ้ยะ เฮ้ย โอ้โห สิงโตเจ็ดตัว โอ้โห เบสยี่สิบเจ็ดบาทได้ไป หนึ่งพันหนึ่ง นะเมื่อกี้ ได้กำไรแล้วทุกคน เพราะว่าตัวสิงโตเนี่ย เป็นตัวที่ได้แพงที่สุดนะ แล้วมันก็คีบขึ้นมานะ โอ้โห เลิศมาก ตอนนี้ได้ หนึ่งพัน ได้กำไรไป ห้าร้อย แล้วนะคะ อย่าลืมนะ เรามา ห้าร้อย บาทนะวันนี้ เบสยี่สิบเจ็ด บาทปังมาก เออ มา มาอีกแล้วจ้า ร้อยห้าสิบ เฮ้ย เฮ้ย scatter มาทุกคน มา เกมโบนัสหมุนสิบรอบปะ เราไปดู scatter ของเกมนี้กันนะ ว่าจะน่ารักปุยมุ้ยขนาดไหนนะ เออ โอ้โห วายมาเยอะมาก สองร้อยนะ โอ้โห หนู หนูเต็มแผง ตัวหนูแจกน้อยไปนิดนึงนะทุกคน เออ อ่า แปดร้อย โอเค น่ารักตะมูตะมิ สวยมาก ถึงมันจะแจกน้อยนะ แต่ว่าได้เรื่อยๆนะคะทุกคน ทีละเก้าบาทสิบบาทเนี่ย ถ้าได้ทุกรอบนี่ก็เออ ก็ได้หลายบาทอยู่นะ อ่ะ เอ้ย อะไรเกิดขึ้น scatter รอบที่สองทุกคน ไอตัวตุ๊กตานะคะ มันจะเป็นตัว scatter นะ ก็คือจะให้ scatter สามแบบเห็นไหม อ่า ฟาดไปอีก โอ้ยเสียดาย ยังไง ไม่มีตรงนี้นะ อยากให้ไปลองเกมนี้มากเลยทุกคนมันน่ารักจริงๆ เออ มา หมูป่า เออ ได้เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะ โอ้โห ได้อีกทุกคน ได้เสือด้วยปะ โอ้โห ได้กบ ได้เสือ สี่ร้อยนะ โอ้ รอบนี้ได้หนักนะคะ พันสี่ทุกคน รอบนี้ได้ค่อนข้างเอ้า ออกมาได้อีก เอาตอนนี้ได้ไป สามพันสามร้อยแล้วทุกคน ถ้าใครนะคะอยากเล่นนะคะ ก็ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะ แล้วมันก็เข้า scatter รอบที่สามทุกคน โอ้ ไปเลยนะ วันนี้ต้องไปตำเกมไอ้ ไอ้คีบตุ๊กตาคีบนะทุกคน เออ scatter สามรอบแล้วแม่ โห scatter ต่อเนื่องจ้า มีอะไรให้มากกว่านี้ไหมจ๊ะ หรือว่ารอบสุดท้ายจะไม่แจกแล้วเนี่ย ดูทรงเหมือนแบบไม่ค่อยจ่ายนะ รอบสุดท้าย รอบที่สาม เอาอีกรอบหนึ่งลูก ขอหนักๆ ขอหนักๆนะจ๊ะ โอ้ รอบเมื่อกี้จ่ายไปพันสี่นะ รอบนี้จ่ายไปสามร้อยมันน่าจะหมดของมันแล้วนะคะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ช่องทีเด็ดสล็อตนะคะ ก็มากับเกมตู้คีบนะ มาแค่ห้าร้อยบาทนะ ตอนนี้ได้ไป สามพันห้าร้อย เราได้ไปกำไรไป สามพัน บาทถ้วนเลยนะคะ วันนี้นะขอแนะนำเป็นเกมนี้เลยนะ อ่ะ คีบตุ๊กตานี่แหละเออ มันน่ารักปุยมุยมักนะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เล่นเล่นเกมอยู่ใต้คลิป แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ